สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้าวันนี้นะจ้าเราก็มาพบกันที่ช่องคิตตี้สล็อตอีกแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ วันนี้นะจ๊ะเรามา พบกันในเกม Lucky Ne ko หรือเนโกะนำโชคนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะเรามาในทุนกันที่159 บาทและ bet ที่ bet 1 บาทนะท่านผู้ชมนะ ไม่พูดช้ารีรอนะท่านผู้ชมนะเรามาเริ่มกันเลยจ้ะ ดอกแรกทักทายมาที่หน้าคูณ2นะจ๊ะ ตัดไปเลยที่รัก วันนี้นะจ๊ะใครที่ผ่านมาแล้วนะจ๊ะทุกคนนะก็ฝากทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ ส่วนคำเตือนคลิปนี้นะจ๊ะน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18ปีห้ามเลยนะห้ามทำตามอย่างเด็ดขาดนะท่านผู้ชมนะ เตือนแล้วนะ วายขึ้นมา แมวแตก แมวแตกแมวทองแตกจัดไป16 บาท 70จ้า คูณ2ปั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะท่านผู้ชมเนาะ เจคูณ2จัดมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง โอเคจ้ะ scatter เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ scatter เรียบร้อยจ้าหวานเจี๊ยบไป12หมุนนะท่านผู้ชมนะ อย่าแผ่วจ้าวันนี้ bet 1 บาทตายตัวนะท่านผู้ชมนะ ทุนเพิ่มเท่าไหร่เพิ่มปรับ bet ขึ้นตาม step จ้ะ อยู่นะคูณ12นะท่านผู้ชมนะ ยังไม่เข้าสักหมุนเลยนะท่านผู้ชมนะ เก่ง เก่งไหมอ่ะ โอ้โหมา ได้อยู่นะ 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 ไปจ้ะ เงินรางวัลซุปเปอร์เมกาที่70 บาท 40 สตางค์นะท่านผู้ชมนะ ตีขึ้นมา โอ้โห ไป เงินรางวัลเมกะมา 4นะท่านผู้ชมนะ129 บาทนะท่านผู้ชมจ๋า สุดไป โอ้โห ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ ลิงก์เราปักหมุดอยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชมนะกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ เกมเราฝากถอนขั้นต่ำที่100 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ เกมนี้มีซื้อฟีเจอร์ใหม่เดี๋ยวเรามาซื้อฟีเจอร์กัน ตาเกเตอร์ เอามาที่10หมุนนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ ใบพัด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพัดมันเป็นพัดของประเทศญี่ปุ่นปะ เกมนี้จะก็เกมในตำนานเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ Lucky Ne ko ในใจ หรือเรื่องง่ายๆเวลาไม่แตกนะ แมวนรก เบอร์16 เงินรางวัล super mega กับเงินรางวัลเดี๋ยวเรามาปรับ auto หมุนกันนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ ไหลไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ21หมุน ยังไม่เข้านะท่านผู้ชมนะ นะ10โอ้โห เริ่มเลย ไม่แผ่วนะท่านผู้ชมนะ จุกจุก เงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันต่อเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะปรับเบ็ดก่อนนะ ปรับเบ็ดกันที่5 บาทนะท่านผู้ชมจ๋า ท่านผู้ชมจ๋าโอเค สวยโอ้โหมาดอกนี้มาคูณ6เลย54 บาทจะแผ่ว54 54โอเคคูณ6อยู่นะจ๊ะนะท่านผู้ชมนะ เน้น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  รับเลยเอาดิเอาดิเอาดิเต็มเต็มโอ้โหมาดอกที่300เลยปรับเปลี่ยนมา มาเงินรางวัลก้อนโต เอาเลย มาที่เงินรางวัล super mega ที่554 บาท544 บาทนะท่านผู้ชมนะ คูณ2จ้าที่รัก คูณ4มา โอ้โห โอเคจะเป็นไงกันบ้างจ้าท่านผู้ชมนะวันนี้นะจ๊ะเราก็ ต้องขอจบคลิปแล้วนะจ๊ะเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชมนะส่วนใครที่สนใจนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะลิงก์อยู่ข้างล่างฝากด้วยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราก็ต้อง ไปกันแล้ว ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนค่ะบ๊ายบายจ้า